อย่างต้นโพไซไกลกลางในชุมชนมีครบหมด
อืม
โพไซไกลกะต้นโพต้นไทรต้นไกลต้นกลาง
ต้องการต้องการ
ซึ่งเรามีความเชื่อว่าต้นไม้ 3-4 ชนิดเนี่ย
ใบเยอะมาก
เป็นที่ประดิษฐานของลูกเทวดา ซึ่งเราจะมีความเชื่อ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อะไรก็ตามเราจะไม่มีการตัด
อืม
ไม่มีการโค่น
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าไอ้สิ่งไหนที่มันไปเกะกะสายไฟเราก็ลัดกิ่งซะ ลัดกิ่งซะ
อ๋อตกแต่งตกแต่ง
ตกแต่ง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราเห็นได้ว่า เอ้ยถ้าเป็นปกติถ้าพื้นที่ในชุมชนมันมีใบไม้ร่วงอยู่เต็มเนี่ย
อืม
ก็ไม่แปลกนะ
ค่ะ
ซึ่งมันโอเคมันก็เป็นธรรมชาติ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราลองทำอะไรที่แบบมันสวนกระแสความคิดของคนที่เขาคิดกับเราว่าเฮ้ยถ้าเดินมาทำไมต้นไม้เขาเยอะ แต่ถนนที่เขาเดินมันไม่มีใบไม้เลย
เออมันก็ดูเหมือนขาดองค์ประกอบ
ใช่ไหมฮะ
ไม่ครบไม่ครบ
เพราะนั้นตรงนี้อะไรก็ตาม เราก็พยายามที่จะทำอะไรในสิ่งที่เฮ้ยอย่างน้อยที่สุด ภาพลักษณ์ของความเป็นชุมชน ซึ่งสังคมภายนอกเขาบอกว่า ชุมชนสมัยก่อนก็คือ สลัม
ค่ะ
คือมันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบ มันไม่เอื้อกับที่สังคมภายนอกเขามองอะ
อืมอืม
อืม
แต่นับต่อจากนี้เรามาสัญญากันไหมกับพี่น้องป้อมทั้งหมดว่า เราจะทำยังไงที่ให้ชุมชนของเราไม่ใช่ชุมชน
แต่เป็น
ก็คือชุมชน
แต่ไม่ใช่ชุมชนเหมือนที่คนอื่นคนภายนอกเขามองใช่ไหม่คะอืม
ใช ใช่อันนี้ก็คือในเรื่องของการลดละเลิกอบายมุข
ค่ะ
ไม่มี
ในเรื่องของชุมชนปลอดยาเสพติด
ใช่
ในเรื่องของการพนัน
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ สังคมก็จะบอกว่าเฮ้ยมันมีพร้อมสับสำหรับชุมชน แต่ถ้าคุณลอง
ค่ะ
ต้องมี
เข้ามาในชุมชนฉัน
ชุมชนต้องมี แต่
ชุมชนนี้ไม่มีครับ
ชุมชนเราไม่มี
ไม่มี
ไม่มีครับ
นี่คือชุมชนอื่นมีแต่เราไม่มี
ไม่มีครับ
ใช่
ใช่
โอ้เรียกว่าเป็นทุกคนในชุมชนมีส่วนร่วมทุกกิจกรรม
ใช
ใช่
่
ทุกอนูของชุมชน
ต้องมีส่วนร่วม
อา
อืม
เห็นบอกว่า ในชุมชนเนี้ยข้างๆที่ตอนนี้กลายเป็นสวนสาธารณะแล้วเนี่ย
โอ้
มันเหมือนไม่ได้เป็นสาธารณะจริง
ใช่
ใช่
ๆยังไงบ้างคะ
<chuckles>
มีพวก
มันมีหลายประเภทมาอยู่คนใช่
คนจรมาเข้ามาอยู่มั่ง กลางคืนน่ะ
เราอยู่ตรงนี้เรายังไม่เคยไปเล่นไม่กล้าไป
อืม ไม่เคยเล่น
เพราะว่ามันจะเป็นแบบ
น่ากลัวกลางคืนน่ากลัว
เหรอคะแล้วเขาไม่มีไฟอะไรสว่าง
มีแต่มี
มันก็โดนขโมยหมดอะเนาะ
โดนขโมยไปหมด
โดนขโมยไปหมด
มันขโมย
อืมเขาถอดไปหมดอ่ะ
คน
ถอดหัวไฟไปอะ
อืม
ซึ่งจุดที่เรียกว่าสวนสาธารณะ
ใช
จ้ะ
่
แต่ว่าทุกอย่างก็สาธารณะคือใครจะหยิบไปก็ได้หมดเลย
ใครจะเอาไปก็ได้
ใช่
ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่
<chuckles>
แม้กระทั่งกระเบื้องปูพื้นก็
ค่ะ
เออยัง
ยังหาย
งัดกัน
เออ
หายเลย
จนพังไปหมด
ไอแอเรียเนี้ย
เออ
กำแพงสูง6 เมตร 40
มันเหมาะไหม
หลังเป็นคลองยาวตลอด
เออ
มันเหมาะไหม <chuckles>
อ๋อหมายถึงว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมหรือเปล่า
ถ้าจะทำ ที่จะทำสวนสาธารณะ
ใช่ ใช่
เพราะ
มันเหมาะไหม <chuckles>
มั นปิดไปหมดแล้วคราว
ใช
ครับ
นี้เรื่องของอาชญากรรมที่มันเกิดขึ้น
่ ใช
ใช่
อยู่บ่อยๆ
่
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ย้อนกลับมาประเด็นคำถามที่ถามว่า
ตรงนี้
เอ๊ะแล้วชุมชนได้เข้าไปดูแลไหม
อืม
หลังจากสวนนี้สร้างเสร็จ ผมนำเสนอเลยนะฮะ เพราะในการนำเสนอมันอยู่ใน5ข้อ ของพี่น้องป้อมที่บอกว่าเฮ้ยถ้าชุมชนสามารถอยู่ร่วมกับสวนสาธารณะได้
อืม
1. เราขออาสาเป็นเจ้าหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
อืม
สำหรับคนที่เข้ามาใช้บริการในสวนสาธารณะ
อืม
ข้อที่2เราอาสาที่จะดูแลเป็นเวรเป็นยามให้ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน
ไม่คิดตังค์ด้วย
ไม่คิดตังค์ด้วย
โอ
อืมฟรี
ข้อที่3คุณเลือกบุคลากรที่มีความรู้เรื่องไม้ใบไม้ดอก
้
แล้วก็มาสอนกับพี่น้องป้อมที่เขาจะไปเป็นเจ้าหน้าที่กองสวน
อ่า ค่ะ
ในการปรับเปลี่ยน ในเรื่องของไม้ใบไม้ดอกในสวนสาธารณะ
ค่ะ
ตรงนี้แล้วข้อที่4ก็คือว่าป้อมเนี่ยมันมีงานภูมิปัญญาในหลายๆงานว่างานหัตถกรรมศิลปะการทำกรงนกเครื่องปั้นดินเผาอย่างเช่นงานต่างๆอย่างเช่นการทำพิมพ์เสนน้ำหรืออะไรพวกงานภูมิปัญญาพวกนี้ ให้กรุงเทพมหานครโปรโมทเป็นชุมชนในเรื่องของการท่องเที่ยวได้หรือไม่
อืม ห้าข้อ
นึกออกไหมฮะ ใช่5ข้อ แต่เชื่อไหมครับคำตอบสรุปมาในการเสนอ5ข้อกรุงเทพมหานครเขาตอบมาเลยรวมทั้งหมด5ข้ออยู่ข้อเดียว
ค่ะ
เขาบอกว่ากรุงเทพมหานครมีงบประมาณในการจัดจ้างบุคลากรไม่จำเป็นต้องใช้พี่น้องป้อมมหาการ
ทั้งที่เราไม่ได้ขอเงินหรือ
ถูกต้อง
ใช
อะไรเลย่ให้ฟรีด้วย
ใช่
เราทำให้ฟรีเราทำให้ฟรีหมดทุก
ถูกต้อง
โอ้
อย่างนะครับ
อันนี้ตั้งแต่สมัยสร้างป้อม ขอ
สร้างสวนสมัยผู้ว่าสมัคร
พื้นที่สร้างสวน มีงบ
ใช่บอกได้ว่าตั้งแต่พี่ป้อมสู้มา7ผู้ว่ากับ3ปลัด มีท่านผู้ว่าพิรักษ์ท่านเดียว
อืม
ที่ท่านลงมา รับฟังปัญหาด้วยตัวท่านเอง แล้วก็ท่านมีแนวคิดว่าจริงๆชุมชนเนี้ย ถึงแม้กระทั่งจะมีคนเก่าตั้งแต่ดั้งเดิมจนปัจจุบันเนี่ยอยู่น้อยลงไปก็ตามแต่มันยังมีความสมบูรณ์ในเรื่องของพื้นที่ แล้วก็บ้านเก่าๆที่เราอนุรักษ์ไว้ประมาณ 5-6 หลังเนี่ยซึ่งสามารถที่จะรื้อประวัติศาสตร์ให้มันกลับมามีชีวิตใหม่ครั้งได้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งอาชีพ พอได้กินแล้วเริ่มท้องร้องแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหมูสับปิ้งไก่ย่าง
อันนี้เขาเปิดบริการตั้งแต่4 โมงเย็นจนถึง3 ทุ่ม
ค่ะ
มันจะมีตั้งแต่กล้วยปิ้งกระเพาะปลาอาหารตามสั่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูบ้านโบราณกันดีกว่า ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านโบราณนะครับจะเห็นได้ว่าคือโครงสร้างของบ้านถ้าเรารื้อชั้นล่างออกเนี่ย ก็คือจะไม่แตกต่างจากเรือนไทยยกพื้นสูงกลางลาน
ค่ะ
นะครับซึ่งก็จะปลูกสร้างในสมัยเดียวกันก็คือประมาณรัชกาลที่3นะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าจะเป็นการเข้าไม้ในสมัยอดีตในสมัยเก่าที่จะเข้าโดยเข้าลิ้นกลางเอ็นกลาง นึกออกไหมฮะส่วนตัวโถงนี่ก็ด้านบนก็จะเป็นฟักอยู่ เขาเรียกบานลูกฟัก
ค่ะ
นะครับส่วนไม้ฝานี่ก็จะเป็นลักษณะเข้าลิ้น
ไม่มีตะปู
ไม่มีตะปูซึ่งบ้านสมัยอดีตเนี่ยกับปัจจุบันที่เขาใช้คำว่าเป็นระบบน็อกดาวน์ คือถอดประกอบได้หมดเลยซึ่งตรงนี้มันย้อนกลับไปใช้งานภูมิปัญญาช่างไม้ในสมัยอดีต ถ้าพี่น้องป้อมเขาเรียกเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะเรียก ลานศาลาจาก
ศาลาจาก
ลานศาลาจากเขาก็จะมานั่งพักผ่อนนู้นจะเห็นว่าอันนั้นก็คือต้นกลาง
ที่เมื่อกี้ไม่บอกมีอะไรนะ
โพไซ
โพไซกระ
ไกลกลาง
เอาละค่ะ ปัญหาหลากหลายที่พูดมาเนี่ยเยอะมากสำหรับชุมชนนี้โดยเฉพาะเรื่องของ คนที่ต้องรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างในนี้อาจจะไม่ได้เข้ามาเห็นไม่ได้เข้ามาร่วมรับรู้
ครับ
ใช่
เราดูแล้วเครียดเนาะมีหลากหลายปัญหาแต่ว่าชุมชนแห่งนี้บอกว่าเรื่องดีๆเราก็มีด้วย
โอ้มีเยอะเลย
ค่อนข้างเยอะฮะค่อนข้างเยอะอย่างน้อยที่สุดเนี่ย
ค่ะ
ไอการที่เราอยู่เนี่ย เราก็ไปเอื้ออะไรกับพี่น้องชุมชนเครือข่าย
ใกล้เคียง
โดยเฉพาะพื้นที่ในเกาะกรุงรัตนโกสินทร์ อย่างเช่นก็ไม่ทราบจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ได้ไหม
เชิญเลยค่ะกิจกรรมชุมชนเราสนับสนุนนะคะ
ก็เดี๋ยวใน วันเสาร์ที่14เนี่ย ก็จะมีการทอดพระป่าทางน้ำงงไหมงงไหม
ทอดผ้าป่าทางน้ำ
นั่นก็คือว่าเป้าหมายเราเนี่ย
นี่คะ คลองนี่เหรอ
ใช่ฮะก็คือต้นขบวนเรือเนี่ยจะออกจากป้อมพระสุเมน
ค่ะ
ที่สวนสันติชัยปราการก็ล่องเรือมาทางคลองบางลำพู
ค่ะ
นะครับแล้วก็ล่องมาก็มาขึ้นที่ท่าป้อมมหาการ นะครับ
จากป้อมพระสุเมนถึงป้อมมหาการ
ถึงป้อมมหาการจากป้อมสู่ป้อม
ค่ะ
แล้วก็เราได้รวบรวมจากปัจจัยที่ปีนี้ เราจะนำเงินขององค์พระป่าตรงนี้เนี่ย ไปช่วยในเรื่องของการศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลวัดปรินายก
ค่ะ
ในเรื่องของการจัดจ้างครูเฉพาะวิชากับสนับสนุนในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ให้กับเด็ก แล้วก็เป็นการฟื้นฟูขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีในเรื่องระหว่างคนกับคลอง
คนกับคลอง
ครับในวันเสาร์ที่ 14 ที่จะถึงเนี้ยกันยายนนี้
กันยายนนี้นะคะ ค่ะ
ซึ่งปีนี้เนี่ย ก็เป็นที่น่ายินดีมากก็คือพระท่านองคมนตรีคือท่านอำพลเสนาณรงค์
ค่ะ
ที่รับปากจะเป็นประธานทางฝ่ายฆราวาสแล้วก็จะมานั่งล่องเรือกับพี่น้องไม่ใช่แค่ชุมชนป้อมมหาการก็จะเป็นชุมชนในพื้นที่เกาะกรุงรัตนโกสินทร์อีก20ชุม
โอ้ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าจะเป็นขบวนเรือทั้งหมดซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้ปัญหาระหว่างคลองเนี่ย จากเมื่อก่อนเป็นหน้าบ้านเดี๋ยวนี้เป็นหลังบ้านแล้ว
คลองอยู่หลังบ้าน
แต่เราจะทำยังไงที่ให้บ้านแต่ละหลังที่เขาเป็นหลังบ้านให้กลับมาเป็นหน้าบ้าน
หันหน้าเข้าคลองดีกว่าหันหลังลง่คลองนะคะ
ใช ใช่ใช่เนี่ยฮะก็เดี๋ยววันที่14ถ้าใครว่างก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญ
ค่ะ
นะครับลองไปดูวิถีทางน้ำมีการเล่นเพลงเรือพ่อเพลงแม่เพลง
อ๋อแตรวงกลองยาวอาจจะไม่มีแต่มีเพลงเรือ
นะครับ มีกองยาวด้วยฮะ
มี กองยาวด้วยค่ะ
กลองยาวลงเรือแล้วจะรำกันได้เหรอคะ
มีกองยาวลงเรือได้
ป้าก็เต้นป้าก็
ครับ
เออ
รำ
เราก็จะย้อนยุคกลับไปในสมัยอดีตซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเมื่อตอนปลายฝนต้นหนาวเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันก็จะมีการเล่นเพลงเรือเล่นกลอนสักวาระหว่างสายน้ำผืนคลองกับวิถีชีวิตระหว่างบนบกกับในน้ำมันเอื้อกันอย่างไรในวันเสาร์ที่14ท่านจะได้เห็นละ
ค่ะ เอาละค่ะมากันได้นะ
ได้ได้
เสื้อผ้าสีสันสดใสสนุก
ได้ครับได้
ค่ะ
มารำกันเต็มที่นะคะ
ได้ได้ เรียนเชิญทุกท่านถ้าสนใจลองไปเยี่ยมไปชมดู
เอาละค่ะใครอยากจะมาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวชุมชนป้อมมหากาฬแล้วก็ชุมชนอื่นๆรอบเกาะรัตนโกสินทร์ที่อาศัยอยู่ริมน้ำริมคลองแบบนี้วิถีชีวิตชุมชนริมคลองแบบนี้เสาร์ที่
ครับ ครับ
14 มากันได้
เสาร์ที่ 14ครับ
ได้บุญด้วยสนุกด้วยสุขใจด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่สภากาแฟแล้วสนุกมากๆขอบคุณทุกท่านมากมาร่วมกันพูด
ครับผมครับ ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
คุยนะคะ
ขอบคุณมากๆที่แวะมาเยี่ยม
ค่ะดีค่ะ
ค่ะสะท้อนปัญหาให้เราได้เห็นหลากหลายมุมมองของหนึ่งชุมชนเล็กๆที่อยู่ในกรุงเทพมหานครค่ะชุมชนไหนพื้นที่ไหนนะคะอยากจะเข้ามาร่วมเป็นสภากาแฟกับเราอยากเข้ามานั่งพูดคุยกันแบบนี้ส่งเรื่องมาได้เลยนะคะที่ทางที่อยู่ด้านล่างนี้ทุกช่องทางเลยค่ะแล้วเราจะไปนั่งเข้าไปเป็นหนึ่งในสภากาแฟของคุณนะคะโอกาสหน้าเจอกันใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณบ๊ายบายคร
ขอบัคุณค่ะ
บ